นี่พุทธศาสนาจึงสอนลงที่ใจของสัตว์โลก หลวงปู่หลวงตาองค์นี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน มันเคยทุกข์มาก่อน ไม่รู้มันทุกข์อะไรละก็ปรารถนาสิ่งที่ต้องการมันไม่ได้เป็นทุกข์นั้น บางทีก็เข้าข้างตัวเองแล้วกูทำดีแล้วทำไมจึงไม่ได้รับสิ่งดีตอบสนอง กูดีแล้วอีนั่นมันไม่ดีไอ้นี่มันไม่ดีไปโทษคนอื่น ไม่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไม่ลงที่กรรมตัวนั้น ไม่โทษตัวเองในสมัยอดีตชาติที่สร้างบารมีมาไม่ดี ยังไปโทษคนอื่นคนไกลอยู่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่ คำว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เลย หลวงปู่หลวงตาก็เป็นมาก่อน เป็นมาแล้วข้ามได้แล้วสอนลูกสอนเต้าอย่าง ที่รู้ที่เห็นมา ตามความสัตย์ความจริง ถ้าไม่รู้ไม่เห็นมาก็สอนไม่ได้ เอาตำรับตำรามาสอนมันก็ไม่มีผล เพราะยิ่งเรียนมันก็ยิ่งยึดยิ่งถือในตำรับตำรา มันไม่เหมือนภาคปฏิบัติที่ละที่วาง มันอยู่ตรงนั้น ใจตัวนั้นเป็นตัวยึดตัวถือใจตัวนั้นเป็นตัวกระทำดีกระทำชั่ว สุขก็ใจทุกข์ก็ใจวุ่นวายกายกองก็ใจ ไม่เกี่ยวกับสิ่งอื่น ลูกไปยึดไปถือมันเอง ไอ้ลูกไม่ยึดไม่ถือมันก็มีความสุขก็แค่นั้น ทำยังไงจึงไม่ยึดไม่ถือได้ก็ปฏิบัติธรรมนี่เนี่ยพูดอยู่เดี๋ยวนี้ หลวงปู่หลวงตาก็ปฏิบัติธรรม ทำในใจให้เป็นพุทโธธัมโมสังโฆนี่ปฏิบัติธรรม ไม่ทำในใจให้ไปยึดนั่นถือโน่นถือนี่เป็นอารมณ์แห่งใจ อารมณ์แห่งใจคือพุทโธธัมโมสังโฆมอบกายถวายชีวิตกับพุทโธธัมโมสังโฆเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม พิจารณาความตายตลอดตลอดมันจะตายเดี๋ยวนี้ไม่ได้อะไรไปเลย ลงที่ใจที่นั่นปฏิบัติที่ใจที่นั่นแจ้งก็แจ้งที่ใจที่นั่น ขาดจากภพจากชาติมันก็ขาดที่ใจที่นั่นมันไม่ได้ขาดที่อื่น ไม่ใช่เรื่องยากถ้าพวกเราจะประพฤติปฏิบัติ เวลาเจอ ธรรม ที่เข้ามากระหน่ำในจิตในใจที่ว่าโลกธรรมแปดหรือธรรมทางฝ่ายเร็วก็มาลูกข้ามไม่ได้มันก็ปฏิบัติธรรมไม่ถึงไหนหรอก อกุศล หมายถึงบาปพวกนั้นเข้าในจิตในใจมันมืดบอด ลูกก็ข้ามไม่ได้เป็นทุกข์ทรมาน วันนี้ก็ทุกข์ วันต่อไปก็ทุกข์ทุกข์จนถึงวันตายอีก ไม่ได้อะไรเลย เสียเปล่าประโยชน์ในการเกิดในโลกมนุษย์ที่จะใช้คำว่าปฏิบัติธรรมเพื่อสอนตัวเองอยู่ในหลักธรรมหลักวินัย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่เกิด บวชกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนพรรษาก็ตามไม่มีผลอันใด เพราะธรรมตัวนี้เกิด เพราะธรรมตัวนี้ไม่เกิดในใจ เมื่อธรรมตัวนี้เกิดในจิตในใจเมื่อนั้นก็คือการปฏิบัติธรรมเกิด ธรรมตัวไหนธรรมตัวที่รู้จักกาลเทศะ รู้จักละ รู้จักวาง รู้จักโลกธรรมแปด รู้จักใช้สติใช้ปัญญาข้ามโลกธรรมแปด นั่นแหละกุศลเข้าครอบงำแทนอกุศล มันไม่ยาก ถ้าเราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ถ้าลูกไม่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมลูกก็ข้ามโลกธรรมแปดไม่ได้ ไม่มีผลในภาคปฏิบัติของลูกเต้า นั่งภาวนาจน ร่างกายแตกสลายไปก็ตามแต่ถ้าใจมันยังยึดยังถือภพชาติก็ต้องมีทุกขติภูมิเป็นที่ไปอีก เกิดชาติต่อไปก็ทุกข์อีก มันก็หาความสุขไม่ได้ เพราะใจไม่เป็นกุศลใจเป็นอกุศล ทำทางบาปอกุศลเข้าแทน การปฏิบัติทำฝ่ายดีเพื่อขับไล่ฝ่ายที่เป็นบาปอกุศลมันไม่ถึงมันไม่มี มันก็ยุติกันไม่ได้ทุก